เนเบล่ากระซิบมาครับ รายา อุ้ย เป็นพระนอนเลย เนเบล่าลูกแม่ เกิดอะไรขึ้นกับลูกน่ะ มีแต่คนมาถามว่าลูกเป็นอะไรไงบ้าง แม่ไม่น่าไปคุยอะไรกับพวกนั้นเลยน่ะ เขาจะได้ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของเรา ถ้ามีใครเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พ่อฟังแล้วก็เขาคงจะ ลูกอยู่ในห้องน่ะที่รัก ตอนนี้เนี่ยนะ มันควรจะตื่นได้แล้วสิ ทำไมเธอถึงตามใจมันนักนะ พักหลังๆอ่ะ ลูกอ่ะไม่เป็นตัวเองเลย แถมยังล็อกห้องไว้อีก ฉันก็เลย ที่เป็นแบบนั้นน่ะ ก็เพราะว่าเธอเอาแต่ให้ท้ายมันไงล่ะ ตามใจมันไปซะทุกอย่าง จนตอนนี้อ่ะมันก็เป็นเด็กไม่เอาถ่านแล้ว ฉันจะสั่งสอนมันเอง มันจะได้รู้สึกตัวสักที คือการเลี้ยงลูกแบบนี้ บ้านไม่ใช่เซฟโซนของน้องเลยอะจริงๆผมว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเลยอันเนี้ย เนเมล่า เปิดประตูสิวะ ไอ้ลูก รู้ตัวไหมว่าแกทำตัวขายหน้ามากแค่ไหนอะ ที่รัก ถ้าคุณตะโกนแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวข้างบ้านก็ได้ยินหรอก ลงไปข้างล่างกันเถอะ เดี๋ยวฉันส่งกาแฟให้นะ โอ้จริงๆเขาก็น่ารักกันนะ นี่มันภาพครอบครัวของรายาเหรอ อุ้ย เอาจะโอ้ มันจะไม่ถล่มลงไปเหรอลูก โอ้แต่เราก็เคยปีนเข้าบ้านเขานี่หว่าแบบเนี้ย มานั่งบนหลังคาแบบนี้มันไม่อันตรายไปหน่อยเหรอ ไม่หรอก เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆกันสักหน่อยอ่ะ เออจริงด้วยแฮะ แล้วเธอล่ะ อะไรที่ทำให้เธอมีความสุขเหรอ ยังไงดีล่ะ ก็เธอไง อุ้ยจะอ้วก จริงๆอัดมาควรตอบแบบนั้นนะ <laughs> ก็มันจริงนี่นา อัดมา อะไรเหรอ ฉันอยากเจอหน้าเนเมล่าอีกสักครั้งน่ะ ฉันมีเรื่องที่ต้องไปบอกเธอ เนเมล่าน่ะ รอเธออยู่ตลอดเลยนะ รายา ถึงเวลาที่ฉันน่ะต้องมอบมันให้กับเธอแล้ว เนมิล่าได้ให้มันมากับฉัน แล้วตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้องมอบให้กับเจ้าของของมันจริงๆสักที สมุดร่างเรื่องเล่มเก่าของเรานี่ ฉันกลัวจังอ่ะ อย่าคิดมากสิ ฉันยังอยู่กับเธอตรงนี้นะ เราค่อยๆรับมือกับมันไปก็ได้นะ